BiRdY-CH นำเสนอเรื่องราวสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน พอร์ต รอยัล ตำนานเมืองท่าเรือโจรสลัด นครคนบาปที่พระเจ้าทอดทิ้ง Pirates of the Caribbean เป็นภาพยนตร์แนวผจญภัยที่ออกฉายครั้งแรกในปี 2003 ซึ่งนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการออกผจญภัยของเหล่าโจรสลัดที่นำโดยกัปตันแจ็คสเปโร่และลูกเรือคนอื่นๆของเขา ซึ่งในเวลาต่อมา ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง พร้อมกับยังได้รับคำวิจารณ์ทางด้านบวกและกอบโกยรายได้จากทั่วโลกไปอย่างท่วมท้นถึงราว 654 ล้านเหรียญ หรือราว 23,000 ล้านบาท จนกระทั่งได้มีการสร้างภาคต่อในเวลาต่อมา นอกจากภาพยนตร์เรื่อง Pirates of the Caribbean จะทำให้ผู้ชมรู้สึกสนุกสนานไปกับเรื่องราวการผจญภัยในท้องทะเลของเหล่าพวกโจรสลัดแล้ว ชื่อของเมืองท่าพอร์ตรอยัลก็กลายมาเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายมากขึ้นอีกด้วยเช่นกัน ซึ่งเมืองท่าที่ถูกอ้างอิงถึงในภาพยนตร์เรื่องนี้เคยมีปรากฏอยู่จริง อีกทั้งยังมีความเจริญรุ่งเรืองสุดขีดเมื่อครั้งยุคอดีต หากแต่อีกนัยหนึ่งมันกลับได้ชื่อว่าเป็นนครของเหล่าคนบาป ก่อนที่สุดท้ายมันจะเกิดหายนะจนต้องจมหายลงสู่ใต้ท้องทะเล หากย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า 300 ปีที่แล้ว นักเดินเรือในแถบทะเลแคริบเบียนต่างก็รู้จักกันดีกับเมืองท่าที่มีชื่อว่าพอร์ตรอยัลซึ่งตั้งอยู่บนชายหาดยาว 18 ไมล์ในท่าเรือคิงสตันประเทศจาเมกา เนื่องจากว่าที่แห่งนี้คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ระหว่างดินแดนที่เรียกว่าโลกใหม่กับอาณาจักรสเปน โดยเมืองท่าพอร์ตรอยัลได้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1518 หากแต่ว่าหายนะและความตายที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งราวกับเป็นเรื่องปกตินั้น เป็นเหตุที่ผู้คนมักจะจดจำเมืองท่าแห่งนี้ในฐานะของนครแห่งคนบาป พอร์ตรอยัลตั้งอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งในเขตหมู่เกาะอินดิสตะวันตกแถบทะเลแคริบเบียนละแวกเดียวกับเมืองคิงสตันซึ่งชาวสเปนเป็นชนชาติแรกในยุโรปที่ค้นพบและเดินทางมาเยือนประเทศจาเมกาโดยมีผู้นำทีมสำรวจคือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสในปี 1494 ต่อมาพวกเขาได้เข้าครอบครองอำนาจในแถบนี้อยู่เป็นเวลานานกว่า 146 ปี เนื่องจากพวกเขาคิดว่าพื้นที่ตั้งของเกาะแห่งนี้เหมาะสมสำหรับการใช้เป็นเมืองท่าอย่างยิ่ง เพราะเรือสินค้าสามารถแล่นผ่านไปมาเพื่อทำการค้าได้สะดวก อีกทั้งยังมีชัยภูมิที่เหมาะแก่การตั้งฐานทัพทางทะเล ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมพอร์ตรอยัลจึงได้กลายเป็นที่ต้องการของเหล่านานาประเทศมหาอำนาจทั้งหลาย แต่ในที่สุดแล้วท่าเรือแห่งนี้ก็ต้องตกอยู่ภายใต้การครอบครองของสหราชอาณาจักร ด้วยการใช้ยุทธการโจรสลัดบุกเข้ายึดอำนาจในปี 1655 และทางอังกฤษก็ยังถือครองเกาะแห่งนี้ไปจนถึงช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 พอร์ตรอยัลถูกใช้เป็นศูนย์กลางการติดต่อและแลกเปลี่ยนสินค้า รวมไปถึงการสู้รบทางเรือ เรียกได้ว่าในช่วงปี 1655 ถึง 1692 นั้น ที่แห่งนี้กลายเป็นเมืองที่เติบโตและเจริญรุ่งเรืองที่สุดในบรรดาเมืองทั้งหมดที่อังกฤษเป็นผู้ครอบครอง โดยหลังจากปี 1692 เป็นต้นมา พอร์ตรอยัลก็มีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นถึง 6,500 คน พร้อมกับมีสถาปัตยกรรมและอาคารบ้านเรือนเพิ่มขึ้นมากกว่า 2,000 หลัง ในพื้นที่ราว 51 เอเคอร์ ทำเลทองที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับได้รับพรจากพระเจ้านี้ ก็ดูเหมือนว่ามันจะได้รับคำสาปร้ายจากปีศาจซาตานไปด้วยพร้อมๆกัน เพราะการที่ทรัพย์สินเงินทองพากันหลั่งไหลเข้ามาสู่เกาะแห่งนี้เป็นจำนวนมหาศาล ก็เป็นการดึงดูดให้เหล่ามนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโลภตั้งใจจะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ โดยไม่สนใจสิ่งถูกผิดดีชั่วใดๆตามเข้ามาด้วย ชื่อเสียงของเมืองท่าพอร์ตรอยัลโด่งดังและกลายเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ของนักเดินเรือไปจนถึงพวกโจรสลัด ซึ่งต่อมาที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยสถานบันเทิง แหล่งซ่องสุม และแดนสวรรค์ของนักพนัน ซึ่งสมบูรณ์พร้อมไปด้วยเหล้ายา สิ่งเสพติด อบายมุข โสเภณี และการก่อคดีอาชญากรรม ไม่ต่างไปจากอาณาเขตแห่งการแสวงหาขุมทรัพย์นอกรีต จนกระทั่งมันถูกขนานนามให้เป็นนครแห่งคนบาปที่พระเจ้าทอดทิ้ง เมืองท่าพอร์ตรอยัลถูกกลืนกินไปด้วยอบายมุขและซ่องโจร ซึ่งแม้แต่ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังต้องตกเป็นเบี้ยล่างภายใต้อิทธิพลของเหล่ามิจฉาชีพที่มีทั้งอำนาจเงินและสรรพอาวุธเต็มพิกัด เป็นเหตุให้การก่ออาชญากรรมเล็กๆอย่างคดีฉกชิงวิ่งราวไปจนถึงคดีใหญ่ๆอย่างการปล้นฆ่าเกิดขึ้นแทบจะทุกชั่วโมงในทุกๆวัน นักบวชและนักเขียนชาวไอริชนามว่าชาลเลสลีย์ได้เคยเขียนบันทึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในเมืองท่าพอร์ตรอยัลเอาไว้ว่า สุราและโสเภณีบ่อนทำลายความมั่นคงของพวกเขาอย่างรุนแรง จนทำให้บางคนต้องกลายเป็นขอทานผู้ยากไร้ เพราะพวกเขาเหล่านั้นสูญเสียทรัพย์สินเงินทองมากมายให้แก่เหล่านางโลมและโสเภณี โดยพวกเขาพร้อมจะจ่ายเงินให้แก่พวกเธอเพื่อแลกกับการเปลื้องผ้า อีกทั้งยังใช้เงินทองซื้อหาเหล้าไวน์และของมึนเมาต่างๆมาวางตั้งไว้จนเกลื่อนกลาดอยู่ตามท้องถนน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะดื่มเอง และบังคับให้ทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในบริเวณนั้นดื่มมันด้วย จากเมืองท่าที่มีสีสันและเป็นแหล่งธุรกิจเพื่อการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าชั้นเยี่ยมของบรรดาเรือสินค้า เมื่อเวลาเปลี่ยนไป พอร์ตรอยัลกลับกลายเป็นดินแดนแห่งความป่าเถื่อนที่ไม่มีใครต้องการจะไปเยือน แต่ไม่ว่าเมืองแห่งนี้จะรุ่งเรืองสุดขีดหรือเสื่อมโทรมสุดขั้วก็ตาม ในที่สุดแล้ว วันที่ทุกอย่างต้องจบสิ้นลงราวกับถูกพระเจ้าลงทัณฑ์ก็มาถึง ช่วงเวลาใกล้เที่ยงของวันที่ 7 มิถุนายนในปี 1692 เกิดปรากฏการณ์กระแสลมกรรโชกหนัก พร้อมกับมีการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงที่ประเทศจาเมกา ซึ่งในเวลานั้นเมื่อใบหน้าของพวกชาวเกาะได้ปะทะเข้ากับแรงลม ขาของพวกเขาได้สัมผัสกับพลังสั่นสะเทือนที่สุดจะต้านทาน และยังรับรู้ได้ถึงแผ่นดินที่กำลังสะท้อนขึ้นลง ราวกับเกิดคลื่นบนผืนปฐพี พวกชาวเกาะทั้งหลายต่างก็รู้ได้ในทันทีว่า สัญญาณบอกเหตุร้ายทางธรรมชาติในครั้งนี้ ดูผิดปกติและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าทุกๆ ครั้ง แล้วเหตุที่พวกเขาหวั่นเกรงก็เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อสิ่งที่ตามมาหลังการเกิดแผ่นดินไหวก็คือ คลื่นยักษ์สึนามิที่โหมกระหน่ำผสานพลังทำลายล้างเข้ากับกระแสลมสุดหฤโหดและคลื่นน้ำทะเลอันบ้าคลั่ง มุ่งตรงถล่มเข้าสู่พอร์ตรอยัลอย่างหนักหน่วงรุนแรง จนทำให้มีประชากรมากกว่า 2,000 คนต้องเสียชีวิต และอีกกว่า 3,000 คนได้รับบาดเจ็บสาหัส นอกจากนี้ก็ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ถูกท้องทะเลกลืนกินจนจมหายไป ซึ่งกว่าธรณีจะหยุดพิโรธ บรรดาบ้านเรือน ร้านค้า โบสถ์ โรงเรียน เรือนจำ และผู้คนในเมืองท่า ต่างก็ต้องพบกับความพินาศย่อยยับครั้งยิ่งใหญ่ จนความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ ยากเกินกว่าจะทำให้มันกลับมาฟื้นฟูคืนสภาพได้อีก โดยหลายคนเชื่อกันว่า นี่คือความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า ที่ต้องการจะลงทัณฑ์พวกเหล่าคนบาป และชำระล้างดินแดนโสโครกที่แปดเปื้อนไปด้วยมลทิน การล่มสลายของพอร์ตรอยัลซึ่งในอดีตเคยมั่งคั่งรุ่งเรืองนั้น ไม่ได้ทำให้พวกมนุษย์ที่เปี่ยมไปด้วยความโลภหมดสิ้นไปจนเป็นสาเหตุให้ความหายนะยังคงตามมาไม่จบไม่สิ้น เพราะเมื่อผู้คนทั้งหลายต่างก็รู้ว่าพอร์ตรอยัลที่บัดนี้ได้จมลงสู่ท้องทะเลไปแล้ว ได้นำพาเอาทรัพย์สินและของมีค่าจำนวนมหาศาลจมลงไปด้วย ทรัพย์สมบัติมูลค่าเกินกว่าจะประมาณเหล่านี้นี่เอง ที่หลอกล่อให้เหล่าผู้คนที่หวังร่ำรวย กับพวกนักล่าสมบัติจากทั่วทุกสารทิศยอมดั้นด้นเดินทางมาตามหาสมบัติกันมากมาย แม้จะรู้ดีกันว่าการล่าสมบัติครั้งนี้ต้องเอาชีวิตของตนเองเข้าเสี่ยงกับพวกทูตมรณะแห่งท้องทะเล ไม่ว่าจะเป็นฉลามสีน้ำเงิน ฉลามขาว ฉลามเพชฌฆาต ซึ่งล้วนแต่เป็นฉลามกินคนแทบทั้งสิ้น นอกจากนี้ก็ยังมีปลาไหลไฟฟ้ายักษ์ที่กระแสไฟฟ้าในตัวมันพร้อมจะช็อตทุกอย่างที่ขวางหน้า จนทำให้มนุษย์ต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ใต้น้ำมาแล้วมากมาย หรือพวกเขาก็อาจจะต้องเผชิญหน้ากับสัตว์มีพิษ เช่น ปลาก้อนหิน ทูตมรณะที่มองเห็นตัวได้ยาก แต่พิษของมันนั้นกลับร้ายกาจยิ่งกว่าพิษของงูเห่าหลายเท่า หรือกระทั่งเหล่าเม่นทะเลที่สามารถพ่นหนามพิษของมันเข้าใส่ผู้บุกรุกได้ราวกับห่าฝนเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้พวกนักล่าสมบัติและกลุ่มคนที่เต็มไปด้วยความโลภต่างก็ยังพยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนที่จะดำดิ่งลงไปใต้น้ำเพื่องมเอาสมบัติที่ตนเองไม่ได้เป็นเจ้าของขึ้นมาครอบครอง หายนะของพอร์ตรอยัลระลอก2ไม่ได้เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ แต่เกิดขึ้นเพราะความโลภของมนุษย์ที่พยายามจะรุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตที่เต็มไปด้วยภยันตรายจากพวกทูตมรณะแห่งท้องทะเล นั่นจึงทำให้พวกนักล่าสมบัติจำนวนมากไม่มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาสูดลมหายใจเหนือผิวน้ำได้อีก ส่วนเหล่านักล่าสมบัติที่สามารถเอาชีวิตรอดขึ้นมาได้ ก็มักจะมีอาการที่แปลกประหลาด หรือต้องกลายเป็นคนจิตหลอน โดยบ่อยครั้งที่พวกเขาจะพูดจาพร่ำเพ้อคล้ายๆกันว่า หลังจากที่พากันดำดิ่งลงไปใต้ผืนน้ำอันมืดมิดแล้ว พวกเขาต่างก็ได้ยินเสียงก้องกังวานดังขึ้น ราวกับเสียงตีระฆังในโบสถ์ แล้วนับแต่นั้นเสียงระฆังพิศวงนี้ก็ยังคงดังกึกก้องอยู่ภายในหัวของพวกเขา เหมือนกับจะคอยติดตามหลอกหลอนกันต่อไปอีกนานแสนนาน เมื่อเหตุการณ์ของหายนะอันเลวร้ายต่างๆผ่านพ้นไป ในปี 1965 คณะนักสำรวจที่นำโดยโรเบิร์ต เอฟ. มาร์กส์ผู้เป็นหนึ่งในนักบุกเบิกการดำน้ำเพื่อสำรวจเรืออับปางและตามล่าสมบัติในท้องทะเล เจ้าของสมญานามว่าบิดาแห่งนักโบราณคดีใต้สมุทรได้ลงไปทำการสำรวจพอร์ตรอยัลในเชิงประวัติศาสตร์และโบราณคดีอย่างจริงจัง ปฏิบัติการสำรวจพอร์ตรอยัลของโรเบิร์ต เอฟ. มาร์กส์ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากและเสี่ยงตายไม่น้อยไปกว่านักล่าสมบัติคนอื่นๆ โดยเขาจะต้องดำน้ำลงไปยังใต้ท้องทะเลที่ทั้งมืดมิดและสกปรก ซึ่งแน่นอนว่าประการสุดหฤโหดอย่างพวกทูตมรณะก็ยังวนเวียนรอต้อนรับพวกเขาอยู่ที่ใต้น้ำด้วยเช่นกัน แต่การทำงานของโรเบิร์ต เอฟ. มาร์กส์ก็ถือได้ว่ามีความปลอดภัยพอสมควร เนื่องจากเขาจะใช้ไม้ขนาดเล็กๆค่อยๆเขี่ยนำทางระหว่างที่กำลังสำรวจโดยตลอด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเขาจะไม่พลาดพลั้งไปเจอเข้ากับปลาก้อนหิน เม่นทะเล หรือปลาไหลไฟฟ้ายักษ์ ไม่เพียงเท่านั้น เขาก็ยังใช้ท่อขนาดใหญ่ ดูดเอาวัตถุต่างๆจากใต้ท้องทะเลขึ้นมาบนเรือ และใช้ตะแกรงกรองเอาซากสิ่งของเศษเหรียญเศษจานกระเบื้อง หรือแจกัน ซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อันยาวนานนับร้อยปี มาเก็บไว้เพื่อใช้ศึกษาต่อไป ปัจจุบันพื้นที่บริเวณพอร์ตรอยัลได้กลายมาเป็นหมู่บ้านชาวประมงขนาดเล็กที่มีประชากรไม่ถึง 2,000 คน แต่ลึกลงไปภายใต้ทะเลแคริบเบียน อารยธรรมอันเก่าแก่ และร่องรอยแห่งความเจริญรุ่งเรืองก็ยังคงถูกทิ้งเอาไว้ใต้ท้องทะเลลึก โดยบันทึกจากองค์การยูเนสโกได้เปิดเผยว่า มีการค้นพบข้าวของเครื่องใช้และประดิษฐกรรมต่างๆเป็นจำนวนมาก ทำให้ถือได้ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของอารยธรรมตะวันตก สำหรับโบราณวัตถุทั้งหมดที่ถูกกู้ขึ้นมาจากใต้ท้องทะเลลึกนั้น จะถูกนำไปจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์วรรณาที่สถาบันแห่งชาติจาเมกาในคิงส์ตัน